วายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาส หลวงพ่อสุจินต์บริปุณโณและพระเถระ ท่าน ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย กันนี้เป็นกันที่บอบช้ำทั้งคนเทศบอบช้ำทั้งคนฟัง เพราะว่ากันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเป็นกันใหญ่เรียกว่ามหากัน แต่ธรรมะโยมจะต้อง ตระหนักรู้ ให้ได้ว่า ชีวิตนี้ถ้าเราขาดธรรมะ เราจะไม่เหลืออะไรเลย โชคดีของเราที่เกิดมาแล้วได้นับถือพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนานั้นจะให้ธรรมะ ประเภทที่ทำให้เรามีความสุขและก็พ้นจากความทุกข์ อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ เมตตาแสดงไปเรื่องพระพุทธเจ้าบางส่วนนั้น อาตมาขออนุญาตขยายเพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นว่า วันนี้ เราได้มีโอกาส มานั่งเจอกันอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมหากรุณา อันยิ่งใหญ่ ของบุคคลท่านเดียว ท่านนั้นคือพระพุทธเจ้า การที่ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสฟังเทศน์สองกัน นั่นแสดงว่า ท่านเป็นสัตว์ผู้หนึ่ง ที่อยู่ในตาข่าย คือพระมหากรุณาญาณของพระพุทธเจ้า เจตนาของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่เป็นอนิยตโพธิสัตว์ คือขณะที่ยังไม่ได้แน่ว่าจะตรัสรู้หรือไม่ แบกมารดาข้ามมหา แบกมารดาข้ามแม่น้ำ แล้วก็เกิดความทุกข์เห็นว่า ในสังสารวัฏนี้เกิดความทุกข์ มากมาย ไม่มีอะไรที่จะ เบียดแทรกความทุกข์ได้มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งขึ้น หลังจากนั้นก็เกิด ความตรึก ในพระทัยว่า เรา จะต้องแสวงหาสิ่งที่นำสังสารสัตว์ออกจากความทุกข์นี้อันนั้นเป็นเจตนาแรกนะ แล้วหลังจากนั้นเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเกิดไปทุกสัตว์ที่เราได้ยินว่าชาดกนั่นแหละ เป็นสัตว์ก็ทุกประเภท ทุกขติที่หลวงพ่อสุจินต์ท่านกล่าวถึงเมื่อตะกี้พระพุทธเจ้าของเราเกิดมาหมดแล้ว ทั้งข้างล่างทั้งข้างบน เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏนี้เกิดมาหมดเห็นความทุกข์แต่ละภพแต่ละชาติไม่รอดพระเนตรพระกันของพระพุทธเจ้าไปแม้แต่สักชาติเดียวภพเดียว ในที่สุด มาถึงสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีพังกร วันนั้น เป็นดาบส พระทีปังกรเสด็จ พร้อมกับพระสงฆ์ 40,000 รูป แล้วชาวบ้านเขาก็ช่วยกันตกแต่งถนนหนทาง เพื่อให้พระพุทธเจ้าทีปังกรเสด็จ แต่ว่า สุเมธดาบสเข้าไปอาสา เพื่อที่จะขอทำหน้าที่ ปรับแต่งถนนนั้นด้วย ชาวบ้านก็เห็นว่าสุเมธดาบสนี่เก่ง ก็เลยให้ที่ลำบาก เป็นหนองเป็นโคลน สุเมธดาบส พยายามอย่างเต็มที่ใช้แรงกายเพื่อตกแต่งถนนแต่มันไม่เสร็จพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาแล้ว สุเมธดาบสก็ตัดสินใจว่ามันเหลือแอ่งโคลนอยู่เนี่ยจะทำอย่างไร ก็ตัดสินใจทอดกายของตนเองล้มตัวลงใน หลุมโคลนนั้น เพื่อให้พระพุทธเจ้าเสด็จและพระสงฆ์ได้เดินผ่านร่างของตนโดยไม่ให้ขี้โคลนแปดเปื้อนพระบาทของพระพุทธเจ้าและเท้าของพระสงฆ์ทั้งหลาย ในขณะที่ล้มตัวทอดลงไปนอนนั้นตัดสินใจสละชีวิตเลยเพื่อบูชาพระพุทธเจ้า พระทีปังกรพุทธเจ้าเสด็จพร้อมพระสงฆ์ผ่านแล้วไปยืนอยู่ที่ศีรษะ สุเมธดาบสลุกขึ้นมา แล้วตั้งอธิษฐานตรงนั้น เจตนาที่สุเมธดาบสอธิษฐานตรงนั้นว่า คือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ ถ้าสุเมธดาบสวันนั้นเห็นแก่ตัว ด้วยใจของสุเมธดาบสที่ตั้งมั่นสามารถที่จะฟังธรรมจากพระทีปังกรพุทธเจ้า แล้วก็เป็นพระอรหันต์เดินตามพระพุทธเจ้าแค่นั้นแหละจบ แต่สุเมธดาบสไม่ทำอย่างนั้น เพราะเขาเกิด มหากรุณาในใจอย่างยิ่งใหญ่ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ เสด็จดับขันธปริพานหมดสมัยของพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง แล้วสัมปสัตว์ที่เกิดอยู่ในโลกที่จมอยู่ในทะเลทุกข์นั้น จะได้เจอพระพุทธเจ้าอย่างไร ถ้าเราจะอาศัยแค่การหลุดพ้นเดินตามหลังพระพุทธเจ้าไป แค่นั้น มันก็จะเป็นการตัด ช่องประโยชน์ของมหาสัตว์ ก็เลยตัดสินใจบอกว่า ด้วยบุญ ที่ข้าพเจ้าได้ทอดร่างให้เป็นที่เสด็จพระราชดำเนินของพระพุทธเจ้านี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่งในวันข้างหน้า เพื่อที่จะรื้อขนสัมปสัตว์ขึ้นจากกองทุกข์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าทีปังกรทราบการอธิษฐานนั้น ทรงพยากรณ์ทันทีว่า ดาบสผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในวันข้างหน้า ทันทีที่พระทีปังกรพุทธเจ้าพยากรณ์ สุเมธดาบสก็เป็นพระโพธิสัตว์ชนิดที่นิยตโพธิสัตว์คือมีการตรัสรู้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นไม่ต้องไปเกิดในภพ ชาติที่ต่ำกว่า มนุษย์อีกเลย อันนี้ เจตนาที่ทรงทำอธิษฐานตรงนั้น มันเกี่ยวพันกับทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ ถ้าเห็นแก่ตัว ความธรรมจากพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์แล้วก็เดินตาม ปกรณ์ไปก็จบ แต่ไม่จบ เพราะอะไรเพราะมหากรุณา มหากรุณาที่ทรงมีต่อพวกเรา ซึ่งเป็นสังสารสัตว์ เพราะฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายจะเป็นนักบุญหรือนักธรรมทั้งหลายก็ดี ท่านจะต้องถอนสิ่งที่ตรึงใจของท่านระหว่างตัวเรากับพระพุทธเจ้าให้ได้ จะต้องมองให้เห็นถึงพระองค์ว่า พระองค์เป็นผู้ที่มีพระคุณและเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในใจของเรา เราจะกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิสักคำหนึ่งเนี่ย ให้มันออกมาอย่างอบอุ่น จะกราบพระพุทธรูปสักครั้งหนึ่งก็ต้องให้ถึงกับพระองค์ทันที เพราะมองให้เห็นเลยว่าเราเป็นสัตว์ที่อยู่ในข่ายคือพระญาณของพระองค์นั่นเลย ทีนี้ถ้ามันยังไม่ถึง แล้วทำอย่างไร มันมีกรณีตัวอย่าง อาตมาจะพูดเฉพาะเรื่องนี้นะเพื่อขยายของหลวงพ่อเรื่องพระพุทธเจ้าไว้ว่า เราจะทำอย่างไรให้มันถึงพระพุทธเจ้า ทั้งที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย ก็มันมีกรณีตัวอย่าง มีพราหมณ์สองคน คือ ปิโลติก กับ ชานุโสนี ชานุโสนีนี่ก็เป็นพราหมณ์ ร่ำรวยมากนะแต่ไม่นับถือพุทธ นั่งรถผ่านมา ปิโลติกนี่ออกจากวัด นับถือพระพุทธเจ้าแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่แล้วก็สวนกันในระหว่างทาง ชานุโสนีถามปิโลติกว่า ท่านไปหาพระพุทธเจ้าทุกวัน พระสมณโคดมเนี่ย มันมีคนอื่นในโลกนี้ ที่มีปัญญาเฉียบแหลมอย่างพระสมณโคดมในความรู้สึกของท่านเนี่ยเห็นว่ามีไหม ปิโลติกแกบอกว่า ข้าพเจ้าตอบไม่ได้ เพราะว่าปัญญาระดับพระพุทธเจ้าต้องคนที่มีความสามารถเท่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะบอกได้ หรือยิ่งกว่าส่วนข้าพเจ้าเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่ามีหรือไม่มี ไอชานุโสนีก็บอกว่า แล้วท่านน่ะ ถ้าอย่างนี้ทำไมถึงปักใจเชื่อนับถือพระพุทธเจ้า ไอปิโลติกแกก็บอกว่า ด้วยปัญญาน้อยๆของข้าพเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าดูร่องรอย ดูร่องรอย ชานุถามและร่องรอยที่ท่านดูท่านดูอย่างไร ปิโลติกบอกว่าข้าพเจ้าก็ดู ในโลกในเมืองในชมพูทวีปเนี่ย ขัตติยบัณฑิตหมายถึงกษัตริย์ที่ทรงเป็นปราชญ์ ที่มีผู้คนนับถือยกย่องมาก มีนักบวชก็ดีมีบัณฑิตก็ดีเข้าไปถามปัญหาอะไรต่างๆล้วนแต่กษัตริย์เหล่านี้ตอบได้หมด แต่กษัตริย์เหล่านั้น กลับไปนับถือพระพุทธเจ้านี่คือร่องรอยที่หนึ่ง ร่องรอยที่สอง พวกพราหมณ์มหาศาลเศรษฐีคหบดี ที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ที่คอยเรียนจบคัมภีร์ไตรเพท เป็นอาจารย์เป็นเจ้าสำนัก ต่างๆนั้น ผู้คนยกย่องนับถือมากมาย ท่านเหล่านั้นก็มานับถือพระพุทธเจ้า ร่องรอยต่อมา นักบวช ที่เป็นศาสดา เป็นเจ้าลัทธิในศาสนาต่างๆซึ่งในชมพูทวีปนั้นศาสนาเยอะ นักบวชเหล่านั้น เป็นที่เคารพนับถือของกษัตริย์เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากมาย แต่นักบวชเหล่านั้นก็ยังมานับถือพระพุทธเจ้า ด้วยร่องรอยที่เล่าให้ฟังนี้ ปิโลติกบอกด้วยร่องรอยเหล่านี้ ข้าพเจ้าที่เรียกว่านิธมะขมังคือว่าถึงซึ่งความสันนิษฐานได้ว่า พระพุทธเจ้า พระสมณโคดมนั้น ถ้าว่าเป็นบาลีก็ว่าสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนสังโฆติว่า ข้าพเจ้าจึงถึงซึ่งการปลงใจเชื่อ อย่างเด็ดขาดว่า พระสัมมาสัมพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงเป็นผู้ตรัสรู้ดีชอบด้วยพระองค์เองจริง พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้แล้วจริง พระสงฆ์เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง ที่เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเนี่ย เราก็ต้องดูร่องรอยเนี่ย วิธีการเพื่อสร้างความศรัทธาเลื่อมใส ต่อพระพุทธเจ้าถ้าเราถึงพระพุทธเจ้าอย่างถูกวิธีอย่างนี้ เราจะไม่มีปัญหากับพระธรรมและพระสงฆ์อีกเลย แล้วใจเราก็จะเกิดศรัทธาประสาทะมีฉันทะคือน้อมเข้าไปเพื่อการที่จะปฏิบัติตามต่อพระพุทธเจ้าอย่างไม่มีนัยยะและไม่มีเงื่อนไขอะไร มันจะปฏิบัติตรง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 และผลมันก็จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเหมือนอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเคยปฏิบัติและก็มีปรากฏให้เราเห็นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นศรัทธาที่มั่นคงท่านทั้งหลายอย่าลืมศรัทธาที่มั่นคงเราจะต้องใช้วิธีคิดโดยเปรียบเทียบ สร้างร่องรอยในความคิดให้มันเชื่อมถึงกับความดีของพระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วเมื่อมันมีความมั่นคงทางศรัทธาฉันทะในการที่จะน้อมเข้าไปสู่การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อศรัทธาฉันทะและการปฏิบัติตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ผลนั้นจะเกิดขึ้น เราไม่ต้องไปเรียกร้องจากที่ไหน เราไม่ต้องไปปรารถนาอะไรแค่ทำแค่นี้ให้มันเกิดความศรัทธาที่มั่นคงดังกล่าวมันก็จะเกิดผลอย่างมหาศาลแล้ว เพราะฉะนั้น ขอโอกาสใช้เวลาเพียงเท่านี้ใน ขยายความจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เมตตาแสดงธรรมไว้ ส่วนอีกนิดหนึ่งก็คือว่าปัญญาโลกัสมิ ปัญญาโลกัสมิ คือปัจโชโตหมายความว่า ปัญญาเนี่ย ความรุ่งเรืองของปัญญาที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านทั้งหลายก็ต่อจากศรัทธาที่มั่นคง ถ้าท่านไม่ศรัทธามั่นคงต่อพระพุทธเจ้ามันจะเกิดความหลงและก็ผิดพลาดหมด แน่นอนไม่ว่าจะเป็นบุญไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นทานไม่ว่าจะเป็นภาวนาทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีศรัทธาที่มั่นคงต่อพระพุทธเจ้า มันจะหลงหมดเพราะเราจะทำเพื่อตัวเราเอง บุญก็เพื่อตัวเอง ทานก็เพื่อตัวเองศีลก็เพื่อตัวเองภาวนาก็เพื่อตัวเองมีแต่ตัวเองและตัวเราเองนี่มันเป็นอนิจจังนะ เดี๋ยวมันก็เกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนที่หลวงพ่อท่านเทศน์ นั้นศรัทธาที่มั่นคงต่อพระพุทธเจ้าจะเป็นทางเชื่อม ให้เราเข้าสู่การปฏิบัติถูกต้องและก็จะเกิดความรุ่งเรืองในทางปัญญาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นต้องขอสรุปลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอทุกท่านจง ถึงพร้อมด้วยสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลมนุญญภาพสถาพร ให้มาสโมสรบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ